In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัวแวนอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะมาเล่น แวนสายเวทให้ทุกคนดูนะครับ สำหรับแวนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่ สำหรับสายเวทก็มีแค่กด skill 2กด skill 1 ulti แบบระยะจูบนะครับ สามารถ combo ทีเดียวตายได้นะครับสำหรับตัวแวนนะ นี่ ต้นเกมไม่มีอะไรมากครับสำหรับ สายฟาร์มนะครับ ก็จะฟาร์มไปเรื่อยนะครับ เอา buff ฟ้าเอา creep กลางเอา buff แดงนะครับ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะ สำหรับแวนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่การ ต้องดูสถานการณ์เกมด้วยนะครับ ว่า เราควรออกเวท หรือกายภาพนะครับสำหรับเคสนี้ผมก็ออกเป็นเล่นเป็นสายเวทนะครับ ดูนะครับ1-2 ulti เห็นไหม สามารถ combo ทีเดียวตายได้นะครับ นี่ผมก็จะออกดาบเล็กแล้วก็ออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับสำหรับแวนนะ สายเวทคือต้องการตีไวด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเอาแรงอย่างเดียวนะครับ คือต้องเอาความตีไวมาเสริมกับแวนด้วยนะ สำหรับแวนก็ passive มันก็มีง่ายๆนะครับ คือถ้าเราปล่อยดาวกระจายแบบพวกที่เห็นไหมที่มันขึ้นอยู่บนหัวนั่นแหละ ถ้าเราปล่อยไปอันหนึ่งคือ passive เราก็จะขึ้นเป็น1นะครับ แต่ถ้าเรากด skill 2ออกไปด้วย คือมันก็จะเป็น passive อันที่2นะครับ คือมันจะ ขึ้น passive ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราปล่อยดาวกระจายอะไรออกไปนะ นั่นนะครับ แล้วก็สำหรับ ulti ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือ เป็นการปล่อย ลูกกระสุนออกไปหาศัตรูนะครับ คือถ้ายิ่งใกล้ศัตรูมากๆ คือมันก็จะแรงนะครับสำหรับ ulti ของตัวแวนนะ แล้วก็จะเป็นการ เพิ่ม passive เป็น จาก0กลายเป็น6เลยนะครับ ถ้ากด ulti ไปนะ passive ก็จะเด้งขึ้นเป็น6นะครับ passive ก็จะ ทำให้เราตีไวขึ้น แล้วก็ตีแบบตีให้มันติด ตีเป็นเวทเอาง่ายๆคือมันจะตีแรงแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับสำหรับ ulti ของแวนเฮลซิงนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมถ้าเรากด ulti ปุ๊บคือ passive เราก็จะเด้งเป็น6เลยนะครับ เก็บ stack ให้ได้นะครับ หรือ พยายามเลี้ยง stack ให้ไว้เยอะๆนะครับ สำหรับแวนนะ แล้วก็แวนก็ไม่มี skill หนีเลยนะครับ ไม่มีเลย ถ้า roam ไม่มีล้างค
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ือจะหนีไม่ได้เลยอ่ะ สมมติโดนแก๊กดึงแล้วกด ulti เนี่ย คือยังไงก็ตายครับ บอกเลย ถ้าคือ แวนไม่มี skill หนีเลยครับทำยังไงก็ไม่รอดนะครับ ถ้าโดนแบบพวกลิงพวก แพนด้า คิวเลนอะไรล้วงนี่คือตายเลยนะครับ ไม่มี skill หนีจริงๆนะครับสำหรับแวนนะ คือถ้าเป็นแวนต้องอยู่หลัง support หรือแท้ง นะครับ พยายามยืนอยู่หลังแท้งนะครับ เพราะแวนไม่มี skill หนีอะไรเลยนะครับ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
สำหรับตัวแวนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คลิปหน้าก็อาจจะทำเป็นสายกายภาพก็เป็นได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะ หรืออาจจะผมอาจจะไปเล่นตัวอื่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอ พยายามหาทำคลิปออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ให้คนดู สนุกสนานนะครับ ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ ดูคลิปผมก็ อาจจะคลายเครียดได้นิดนึงนะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำคลิปออกแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องผมนะ จะส่วนมากจะไม่ค่อยแบบ ซีเรียสอะไรนักหนาครับ ก็จะเน้นเป็นสาระแล้วก็เฮฮาไปด้วยนะครับ สำหรับช่อง Master Sho นะครับ ไอเทมของตัวแวนก็สามารถสลับกันได้นะครับ จาก รองเท้าตีไว้ก็เป็นสมุดเวทก็ได้นะครับ ใครอยากทำ combo ทีเดียวหายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าเป็นเกราะเกิดหรือเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ สำหรับ ไอเทมของแวนนะ คือ ก็ไอเทมของแวนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ออกตามเซตเขาเลยนะครับ หรือจะถ้าเอาตามเซตผมก็ได้นะครับ ตามนี้ โอเคครับ เข้าเรื่องกันต่อ สำหรับแวนก็ skill หนึ่งก็ จะปล่อยออกไปเป็นตีเวทนะครับ เป็นของเวทนะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
แล้ว skill สองก็เป็นเวทนะครับ คือสำหรับแวนก็ ถ้าใครเน้นเป็นกายภาพมันก็จะ
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เป็นเน้นตีธรรมดาครับ มันจะไม่ค่อยแบบ
มีอีกไหมงามไส้
ไม่ค่อยกด skill สอง skill หนึ่งนะครับ คือเพราะมันจะปล่อยออกเป็นเวทกันหมดเลยนะครับ คือมันจะไม่ค่อยปล่อยออกเป็นกายภาพนะ สำหรับ skill หนึ่งหรือ skill สองนะครับ นี่ พยายามดัน creep ขึ้นสูงๆนะครับทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ พยายามเอามังกรเอา Dark Slayer อะไรให้เพื่อนนะครับ แต่ ผมลองดูนะครับ สำหรับแวนเวทนะครับ คือ จะบางมากนะครับ คือจะตี Dark Slayer ไม่ค่อยตายครับ บางทีก็ เราก็ตายแทนนะครับสำหรับแวนเวทนะครับ จะไม่จะ ถ้าเป็นการตี Dark หรือตี Dark Slayer ตี Dark หรือตีมังกรนะครับ บางทีเราอาจจะตายได้เลยนะครับ ตายแทนมังกรหรือตายแทน Dark เลยนะครับ สำหรับ แวนเวทนะครับ แต่ถ้าแวนกายภาพก็สามารถ solo queue solo มังกรได้นะครับสำหรับแวนคีนะ แวนเวทคือมัน ulti มันแรงก็จริงแต่ skill 2 skill 1 คือมันจะตี
โอ้ไม่รู้จัก
Dark ไม่ค่อยตายนะครับเพราะมันไม่ติดคีไง
ตบเลี้ยงลูก
คือมันจะมีแค่เวทอย่างเดียวไง นั่นแหละครับสำหรับแวนนะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็จบเรียบ อ้าวเฮ้ยให้ทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว